ความฟินเต็ม 5 เป็นไง ไปดูกัน 1. สวยปัง 2. เครื่องยนต์ปึก 3. เบรก UBS เบรกปุ๊บ หยุดปั๊บ 4. ประหยัดน้ำมัน เป๊ะ และพิเศษกว่าด้วย 5. รับประกันนานกว่าถึง 5 ปี นี่แหละความฟินเต็ม 5 จากยามาฮ่าฟิน
ที่วัดคงสมโภช ตำบลบ้านโภช อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางเยาวภาโตสงวน วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการคุ้มครองป้องกันและอนุรักษ์โบราณสถาน เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี 2564 มีนายสมพงษ์มหาวัง นายอำเภอหนองไผ่ นายเด่นพงษ์ทองไทย ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองไผ่ พร้อมด้วยสมาชิกอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรม ข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยงานภาครัฐและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมกิจกรรม นายปิติตันติเสรีรัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านโภช กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการคุ้มครองป้องกันและอนุรักษ์โบราณสถานเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2564 ว่า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์การอนุรักษ์มรดกไทย และส่งเสริมทำนุบำรุงการดำเนินงานที่เกี่ยวเนื่องกับศิลปวัฒนธรรมของชาติ รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการปกป้องดูแลตลอดจนบำรุงรักษาโบราณสถานซึ่งเป็นมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ ให้คงอยู่สืบไป อีกทั้งกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่า ความสำคัญและเสริมสร้างความเข้าใจของคนในท้องถิ่น ให้เห็นคุณค่าความสำคัญของมรดกศิลปวัฒนธรรม ที่ควรหวงแหนรักษาไว้ และเป็นการบูรณาการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน หน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วน โดยกิจกรรมเป็นกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 โดยร่วมกันทำความสะอาดโบสถ์มหาอุด รวมทั้งภายในบริเวณวัดคงสมโภช ตำบลบ้านโภช อำเภอหนองไผ่ ให้มีความสะอาดสวยงาม ซึ่งวัดคงสมโภชนั้นสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2214 เดิมมีนามว่าวัดโพธิ์ทอง ภายหลังในสมัยที่พระครูพิทักษ์โพชคาม หรือหลวงปู่คงเป็นเจ้าอาวาส ได้เปลี่ยนชื่อโดยถือเอาชื่อหมู่บ้าน และชื่อของเจ้าอาวาสคือหลวงปู่คง นำมาต่อเนื่องกันเป็นนามวัด ชื่อว่าวัดคงสมโภช และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี พ.ศ.
227 มีพระพุทธรูปปางสมาธิเนื้อทองสำริดเรียกว่าหลวงพ่อบึงสามพันองค์จริง ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารของลานวัด และมีโบสถ์มหาอุดซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 300 ปี สำหรับโบสถ์มหาอุดดังกล่าวมีความกว้างประมาณ 6 เมตร ยาวประมาณ 10 เมตร และสูงประมาณ 12 เมตร ไม่มีหน้าต่างทั้ง 4 ด้าน มีเพียงประตูเข้าออกที่ด้านหน้าโบสถ์เพียงประตูเดียว ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษในสมัยนั้น มีความศรัทธาสร้างขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นสถานที่ถ่ายทอด หรือกระทำการด้านเวทมนต์คาถา ส่วนสาเหตุที่ไม่มีหน้าต่างทั้ง 4 ด้านเพราะไม่ต้องการให้คาถารั่วไหล ภายในของโบสถ์มหาอุดมีพระพุทธรูปปั้นด้วยเนื้อปูนโบราณปางสมาธิขนาดใหญ่ทาทับไว้ด้วยสีทองตระหง่านอยู่อย่างน่ากราบไหว้บูชา และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มองเห็นลางๆอยู่ทั้ง 4 ด้าน ของภายในตัวโบสถ์ควรค่าแก่การน่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง นายประวัติวิภาจักสนกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังโป่งและประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวังโป่งศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดรั้วโรงเรียน Open House ของโรงเรียนวังโป่งศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 มีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนตลอดถึงตัวแทนจากบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชน ร่วมในพิธีเปิด นายมานะมะสินผู้อำนวยการโรงเรียนวังโป่งศึกษาได้กล่าวว่าการเปิดรั้วโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2563 ในวันนี้เป็นการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของกลุ่มสาระเรียนรู้ต่างๆ และผลงานของนักเรียนเป็นการส่งเสริมความสามารถความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงออกของนักเรียนให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงอีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานของโรงเรียนในความสำเร็จระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและระดับชาติซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนอกจากนี้ในงานมีการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งของนักเรียนการแสดงของชมรมทู ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับการร้องเรียนมาจากนายคายุบขาน ปาลีวิวัฒน์อายุ 24 ปีอยู่บ้านเลขที่ 181 หมู่ 6 ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกอำนาจนิติลียานนท์พนักงานสอบสวนโรงพักชนแดนว่าตนเองนั้นมีอาชีพค้าขายพนักงานส่งของได้สั่งซื้อโทรศัพท์มือถือทาง Facebook กับบุคคลที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo โดยตกลงในราคา 850 บาทพร้อมค่าส่ง ต่อมาเมื่อเวลา 9:45 น.วันที่ 2 เมษายน 2564 นายคายุบคานได้โอนเงินผ่านทางแอป MyMo ของธนาคารออมสินไปเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีเลขที่ 7503294 ชื่อบัญชีนางสาวสุมิตาเดชณรงค์เป็นเงินจำนวน850 บาทหลังจากโอนเงินไปแล้วจนกระทั่งบัดนี้นายคายุบคานยังไม่ได้รับโทรศัพท์จากบุคคลที่ใช้ชื่อ Facebook ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแต่อย่างใดนายคายุบคานเชื่อว่าบุคคลดังกล่าวยังแอบอ้างชื่อบุคคลอื่นและประชาชนคนอื่นจึงเชื่อแน่ว่าตนถูกหลอกแน่จึงได้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายและมาร้องเรียนผู้สื่อข่าวเพื่อเตือนให้ประชาชนระมัดระวังมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆต่อไป ทางนี้นายคายุบคานเปิดเผยว่าเป็นที่น่าสังเกตในพื้นที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มีการสั่งโทรศัพท์และสิ่งของคล้ายๆกันแต่ไม่ได้ตามที่สั่งซื้อเช่นมีนักเรียนชั้นมัธยมปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชนแดนสั่งซื้อเครื่องดนตรีมีกลองชุดกีตาร์กีตาร์เบสตู้กีตาร์ตู้เบสเก็บเงินปลายทางส่วนหนึ่งแต่พอรับของกลับมีกีตาร์เบสเพิ่มมาอีกตัวและคิดราคาเพิ่มอีกหลายพันบาทเมื่อโทรกลับไปไม่สามารถคืนของได้จึงขอฝากเตือนผู้ที่จะสั่งซื้อสินค้าสิ่งของทางเฟซบุ๊ก ที่โรงเรียนบ้านวังชะนางตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นางพิมพ์เสนทองนึกผู้อำนวยการโรงเรียนได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรและปัจฉิมนิเทศให้กับนักเรียนที่จบจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 17 คนมีนางสาวฉัตรนภาเมืองแป้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ใหญ่บ้านเจ้าอาวาสวัดพระดุงราชผู้ปกครองนักเรียนและตัวแทนจากบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชนเข้าร่วมงานนางพิมพ์เสนทองนึกผู้อำนวยการโรงเรียนและบอกว่าการจัดงานมอบวุฒิบัตรและปัจฉิมนิเทศในวันนี้เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความรักความผูกพันระหว่างเพื่อนและแสดงออกด้านความกตัญญูกตเวทีต่อครูปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการสร้างความรักความผูกพันและเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่นักเรียนจะจบการศึกษาพร้อมกันนี้ได้มีการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพื่ออำลาอาลัยรุ่นพี่และได้เชิญอาจารย์มาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการศึกษาในชั้นสูงขึ้นต่อไป ที่อาคารโดมโรงยิมสุพรรณิกาโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุวิเชษฐ์ยี่ผู้ศรีปลัดเทศบาลตำบลชนแดนปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลชนแดนเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดโดยมีนางฐานิตสิงห์เวียงผู้อำนวยการกองการศึกษา กล่าวรายงาน นางมะลินาคคล้ายรองปลัดเทศบาล นางทัศนีแซ่จุง นายรักษพลชิดตูมปูน นายอุดมศักดิ์เหล็กคำคณะกรรมการสถานศึกษา และหัวหน้าส่วนงาน นายสิทธิชัยวิชัยธนพัฒน์ผู้อำนวยการกองช่าง นายสุรชาติเมืองเป้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข นางสาวพันนาเอมอูสิน หัวหน้าสำนักปลัด นายพิชัยพิบาลศิลป์หัวหน้าฝ่ายป้องกัน นางสาววาสนาเทียมสอนนักบริหารสวัสดิการสังคม และนายแก้วชนกสอนเวชผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สันทนาการ และคณะครูผู้ปกครองร่วมพิธีจำนวน 150 คน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กประถมวัยมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย ออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ส่งเสริมวินัยความรักความสามัคคีและปลูกฝังค่านิยม กับเด็กให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และประเทศชาติ และห่างไกลสิ่งเสพติดทุกชนิด โดยจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนต้านยาเสพติดก่อนปิดภาคเรียน ประจำปี 2563 มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนประกอบด้วยเด็กปฐมวัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และนักเรียนสังกัดโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดนพนักงานเทศบาล เจ้าหน้าที่คณะครูและผู้ปกครอง มีกีฬาที่แข่งขันเช่นการแข่งขันวิ่งระดับชั้น เตะบอลเข้าโกล วิ่งผลัดกระสอบชายหญิงกระโดดยางชายหญิง กระโดดไกลชายหญิง ขว้างบอลไกลชายหญิง ชักเขย่อชายหญิง และฮูลาฮูปชายหญิง ที่บริเวณสถานจอดเครื่องจักรของบริษัทโลตัสฮอลล์วิศวกรรมเหมืองแร่และก่อสร้างจำกัดบ้านดงหลงหมู่ที่ 8 ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีนักเรียนจากโรงเรียนน้ำอ้อมประชาสรรค์ตำบลวังหินอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยนางอรทัยอินการทุมผู้อำนวยการนำนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 40 คน พร้อมด้วยคณะครูจำนวน 4 คน ศึกษาแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชน โดยมีนายพรตแสรสูตรผู้จัดการบริษัทโลตัสฮอลล์วิศวกรรมเหมืองแร่และก่อสร้างจำกัดประจำจังหวัดพิจิตรให้การต้อนรับและให้ทีมงานนำเยี่ยมชม นางอรทัยอินการทุมผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำอ้อมประชาสรรค์ได้กล่าวว่ารู้สึกขอบคุณที่ทางบริษัทโลตัสฮอลล์ได้เปิดโอกาสให้เด็กๆเข้ามาเยี่ยมชมเครื่องจักรที่ใช้ในการทำเหมืองแร่ทองคำทำให้เด็กๆได้มีความรู้ได้เห็นเครื่องจักรที่มีมูลค่ามหาศาลมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและคาดหวังในการศึกษาต่อในอนาคตนับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าและอยู่ใกล้บ้านอีกด้วย
ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้ว ยังได้อะไรอีกบ้าง ไปดูกัน กับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ มารุ้นรวยก่อนใคร ง่ายๆ แค่ไลน์โสมพลัสแล้วส่งรหัสใต้ฝา นอกจากจะลุ้นรวยแล้ว ยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วย รู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้ว เพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ สะสมง่ายๆ แลกได้ทุกคน
ความฟินเต็ม 5 เป็นไง ไปดูกัน 1. สวยปัง 2. เครื่องยนต์ปึก 3. เบรก UBS เบรกปุ๊บ หยุดปั๊บ 4. ประหยัดน้ำมัน เป๊ะ และพิเศษกว่าด้วย 5. รับประกันนานกว่าถึง 5 ปี นี่แหละความฟินเต็ม 5 จาก Yamaha Finn
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีใน
ชัดแจ่ม แรงดีจริง
ดื่มเลยนะโสมพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาทต้องโสมพลัส
เราตั้งกลุ่มตั้งแต่พ.ศ. 59 ตอนแรกๆใหม่ๆก็คือตัวดิฉันเนี่ยประธานเนี่ยก็คือเรากลับมาจากกรุงเทพด้วยความที่ว่าต้องมาดูแลพ่อมาเลี้ยงลูก มาทีแรกๆปีแรกอ่ะก็ทำการเกษตรเหมือนคนอื่นเขาแต่ด้วยความที่ว่าความรู้เราอ่ะเราไม่มีพื้นฐานด้านนั้น มันก็เลยทำให้เรากลับมาคิดว่า เราอ่ะต้องทำในสิ่งที่เราถนัด พอดีได้รับโอกาสจากอำเภอบึงสามพันพัฒนาการอำเภอเขาแนะนำว่าพี่เนี่ยมีกลุ่มอาชีพของสตรีเขาก็เลยให้เหมือนกับพากลุ่มพาเราเนี่ยไปดูงานอบรม ก็เลยทำให้เรามากลับมาย้อนคิดว่าเราต้องเย็บผ้า ที่เราถนัด การที่เย็บผ้าตอนแรกก็คือเหมือนกับว่าเราก็มองแล้วเมื่อก่อนเป็นคนที่จริงเป็นคนบุรีรัมย์ พ่อยายกับแม่ทอผ้ามาตั้งแต่เด็กๆมันก็เลยทำให้เรามองเห็นว่าเราเย็บผ้านะแล้วเราจะทำยังไงให้ยายกับแม่เรามีรายได้ ก็เหมือนกับมันก็เหมือนต่อยอดว่าถ้าอย่างนั้นเอาผลิตภัณฑ์จากตรงนั้นมาแปรรูป แล้วยิ่งเมื่อพ.ศ. 60 เราได้มีโอกาสได้กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเงินทุนหมุนเวียน ในปีนั้นเรากลุ่มของเราได้กู้มา 130,000 บาท แล้วทำให้เรากลุ่มเราและสมาชิกในหมู่บ้านดีขึ้นเพราะว่าเรามีงานเพิ่มขึ้นได้รับการสนับสนุนจากอำเภอบึงสามพันแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเมื่อเราก็ได้สามารถชำระหนี้ได้ตาม ระยะเวลาที่กำหนดกลุ่มของเราได้ใช้หนี้ไปหมดเมื่อพ.ศ. 62 แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนกับการคิดเราก็คิดต่อไปว่าจะทำยังไงให้กลุ่มของเราขยายเมื่อก่อนเราทำงานส่งแปรรูปผ้าทอนี่ก็จะส่งตามงานออเดอร์ ตอนนี้งานเราเยอะขึ้นก็เราก็เลยมาปรึกษากันในกลุ่มกับสมาชิก เรากู้ต่อยอดของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีไหมก็คือปี 62 เราได้ขอทำโครงการกู้ต่อยอด ยอดที่เราขอกู้มาก็คือ 190,000 190,000 เนี่ยก็คือทำให้ศักยภาพของกลุ่มเรา ดีขึ้นสมาชิกของเรามีงานทำ แล้วผลกำไรของเราจะจัดสรรปันส่วนก็คือใครมาทำงานเราก็จะมีสมุดโน้ตไว้ว่านี่สมาชิกมาทำงานสมมติว่าออเดอร์เนี้ยเราทำเสร็จแล้วเราก็แบ่งค่าแรงให้สมาชิก 30% ของผลกำไรกลุ่มของเราจะเอาไว้ใช้หนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้เรากลุ่มเรามีศักยภาพในการใช้หนี้ของกองทุนโดยที่ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่เดือดร้อนสมาชิก ทำให้คนที่สมมติว่าเขาเลี้ยงลูกเขาดูแลยายเขาก็มาสนใจเราก็เปิดด้วยการที่ว่าฝึกให้เขาฟรี ช่วงนั้นก็มีอยู่สมาชิกมาสนใจที่เราร่วมฝึกกันมี6ท่าน6ท่านตั้งแต่6ท่านมาเราก็อยู่ด้วยกันตลอดแต่ตอนนี้สมาชิกณปัจจุบันตอนนี้ที่เราทำงานกันจริงๆหมายถึงขยายงานไปเพราะว่าทุกคนบางทีจากอยู่ที่บ้าน เอางานไปทำที่บ้านเพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกอยู่กับแม่ ไม่ต้องมารวมกันที่นี่ค่ะก็คือมันทำ ขยายก็คือตอนนี้สมาชิกเราทั้งหมดมี18ท่าน ค่ะไม่ใช่เฉพาะเย็บเป็นเฉพาะผู้หญิงผู้ชายเราก็ให้โอกาสหมายถึงถ้าใจรักเย็บจักรเนี่ยก็คือไม่ต้องมารอฝนไม่ต้องกลัวแดดเราก็ทำได้ทั้งวันนะคะ ที่จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นงานที่หลักๆของเราก็จะเป็นเราทำกระเป๋า ไม่ว่ากระเป๋าเป้กระเป๋าใส่เอกสารกระเป๋าย่ามกระเป๋าสตางค์ ค่ะแล้วก็จะเป็นแปรรูปผ้าทอในด้านพวกผ้าพิมพ์ลายเราทำผ้าถุง เย็บผ้าถุงขายตามงานต่างๆเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกของเราเพื่อที่กลุ่มของเราจะได้ไม่ว่างงานเวลาเราเย็บงานออเดอร์เสร็จเราก็จะทำงานที่เราจะออกขายตามบูธต่างๆแล้วตอนนี้ก็มีช่วงหน้าหนาวเราก็คิดต่อไปว่าหน้าหนาวเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆเราก็ทำ ผ้าห่มเนี่ยขายแล้วก็แจกสมาชิกในกลุ่มเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับสวัสดิการของเขาด้วยอย่างเงี้ย
ครับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบึงสามพันนะครับ ก็ได้เข้ามาส่งเสริมเรื่องของการ บริหารจัดการกลุ่มของกลุ่มแปรรูปทอผ้านะครับของคุณสุทัศน์นะครับ เพราะมองดูศักยภาพแล้วกลุ่มได้มีเรื่องของการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับจากผ้าขาวม้า ทั้ง กระเป๋าแล้วก็ ผ้าสำเร็จรูปเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ จาก ที่ได้ลงมาคลุกคลีแล้วก็มาส่งเสริมนะครับ กลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มที่เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆนะครับมีสมาชิกแค่6คนนะครับตอนนี้ก็มี สมาชิกเพิ่มเป็น10กว่าคนนะครับ18คนนะครับแล้วก็กลุ่มได้มี เรื่องของการจัดการแล้วก็เรื่องของการที่จะ ทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ เข้ามาเลี้ยงในครอบครัวนะครับอีกสำคัญ ก็คือสมาชิกไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นนะครับได้ดูแลครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าพ่อแม่ซึ่งแก่ชรานะครับเรา ทางสมาชิกก็ อยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ทำให้เกิดรายได้เกิดขึ้นในครอบครัวแล้วก็ชุมชนนะครับซึ่งต่อไปอนาคตนะครับทางพัฒนาชุมชน ก็ได้ส่งเสริมเรื่องของ การให้กลุ่มได้ไป ขึ้นมาทะเบียนโอท็อปนะครับแล้วก็ จะสนับสนุนให้มีการคัดสรรเพื่อที่จะได้มาตรฐาน ดาวของผลิตภัณฑ์โอท็อปต่อไปนะครับ
กลุ่มแปรรูปผ้าทอบ้านหนองแดงเย้